เคลิ้มเคลิ้ม เป็นเพลงที่ อืม อืม เป็นเพลงที่เพราะมากๆถึงว่าหนูอายุขนาดนี้หนูก็ยังฟังเพลงนี้อยู่ แล้วเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์คือตอนออดิชั่นเนี่ยหนูใช้เพลงนี้ออดิชั่น เออตอนแบบว่าร้องสดเข้าไป ก็ ครูเป็ดก็เลยบอกมาว่า ทำไมคุณทำไม่เต็มที่กลับไป จบ นี่คือหนูโดนมานะคะแต่ว่าก็กลับไปร้องเพลงนี้ให้ดีเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยชอบเพลงเก่ามากแล้วก็ชอบเพลงนี้มากก็อยากร้องให้ป้าๆทุกคนฟังนะคะ โอ้โอ้มีอะไรจะปาขึ้นมาด้วยทำร้ายศิลปินฮะ ไม่ได้ฮะก็ เมื่อกี้ก็เป็นดนตรีที่ไพเราะมากนะคะมีมีไวโอลินด้วยนะคะ ก็ เซอร์ไพรส์กันอีกเพลงด้วยกันหลายๆคนเนี่ย อาจจะรู้จักหนูจากเพลงนี้ มีใครเดาได้เปล่า ไม่รู้จักหรอไม่รู้จักหนู อืม เมาแล้วเนี่ยเมาแล้วน่ะไปแล้วอ่ะ ดูแลด้วยเจ๊ของโต๊ะข้างดูแลด้วย นะขอโทษทีนะคะทุกคนถ้ายังไงโต๊ะนี้หนูขอโทษทีนะคะ